สวัสดีครับ สวัสดีคุณลุงคุณป้านะครับ คุณพี่คุณน้องนะครับ เราชาวบอนสีนะครับ วันนี้พบกับผมเย็นๆนะครับผมนะครับ เป็นวันหยุดนะครับ วันเสาร์นะครับผมนะครับ วันนี้เราก็มาแบ่งบอนสีนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทนะครับผม F กี่ต้นก็ได้นะครับ วันนี้มีมาน้อยนะครับ แต่ไม้สวยนะครับ คัดไม้สวยให้นะครับนะ ราคาก็ราคาไปต่อกันนะครับผมนะครับ มีระบบปลายทางนะครับ มีบริการปลายทางนะครับ อันนี้เป็นไม้ใบกลมนะครับ ไม้ใบกลมนะครับ รอการตั้งชื่อนะครับ ยังเป็นลูกไม้อยู่นะครับนะฮะ อันนี้มีจำนวนก็แบ่ง พี่เข้ามา 3 ต้นนะครับผมนะฮะ เอามาลองใครจะเอาไปถือร่วมนะครับนะฮะเป็นสวนใหญ่นะครับ ของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ กับกระถางนี้แบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับ หน้าสวยมากๆเลยนะครับนะฮะ150 บาท เป็นโทนใบกลมนะครับนะฮะ ใบกลมใบหนาก้านแข็งนะครับผม แล้วก็ชั้นใบดก แล้วก็เตี้ยๆนะครับผมนะครับใครที่ชื่นชอบไม้สไตล์นี้นะครับ กระถางนี้ก็ เขาให้ผมเอามาถือก่อนนะครับ เป็นมีดแรกของเขานะครับเขาก็กำลังดำเนินการจดชื่ออยู่นะครับ นะฮะ กระถางนี้ก็ 7,000 ครับผม 7,000 ไม่ขายขาย150 เท่ากันเนาะนะครับ <laughs> อันนี้ก็ 7,000 ไม่ขายขาย150 นะครับ สวยถูกใจคุณลุงคุณป้าหรือเปล่านะครับ ไม้โทนนี้โทนเตี้ยนะ ใบหนาก้านแข็ง150 บาท มีมา3กระถางนะครับผมถ้าหมดแล้วก็ คงจะหมดแล้วนะครับนะฮะมีดแรกทำได้ไม่เท่าไหร่นะครับ ก็10 กว่าชิ้นแต่ผมแบ่งเข้ามา3ต้นเนาะ ครับผม กระถางละ150 บาทนะ จะพูดว่าไม่เอาอะไรเลยก็ไม่เอาอะไรเลยนะครับผมนะครับ Sunset Sky นะครับผม80 บาทหน้าสวยๆนะครับ นะ Sunset Sky นะครับเอาไปขึ้นกระถาง10ได้เลยนะครับผมนะครับแต่ก็ขึ้น6ก่อนก็ได้ครับนะกำลังดีครับนะ80 บาท Sunset Sky นะครับมีมาแบ่ง2กระถาง ส่วนกระถางนี้เป็น ไม้ตัวใหม่นะครับผมนะครับ นะฮะเพิ่งนำเข้ามาขายนะครับมือทองนะครับผมนะมือทอง นะมือทองเขาจะเป็นแบบ เนาะด่างสวยนะฮะ สวยแปลกดีด้วยนะครับออกจะเป็นโทนใบกลมก็ไม่กลมมากนะครับบล่อมป้อมนะครับผมนะครับ นะฮะแบ่งอยู่ที่90 บาทนะครับผมมือทองไม้ใหม่เสียไม้เลย <laughs> นะครับ ต่อมาอันนี้เหนือดวงนะครับเหนือดวง ผมก็คัดไม้เหมือนกันนะฮะไปซื้อไม้เพราะว่าเหนือดวงราคาจับต้องได้นะครับแต่ตัวนี้เห็นว่าเป็นตัวป้ายแบบออกดำ ม่วงนะครับผม คือเขาเรียกว่าเหนือดวงแผงนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่90 บาท90 บาทเหนือดวงนะฮะใครที่มีเหนือดวงหน้าแดงๆเขาเรียกว่า เขียวขาวป้ายชมพูเนาะเอาตัวนี้ไปนะครับแต่มันจะไปข่มตัวนั้นหน่อยนะครับนะไม่ว่ากันนะครับ นะรู้สึกว่าจะด่างสวย มากๆเลยกระถางนี้90 บาทอันนี้อ้าวเหนือดวงแผงนะครับมีมาต้นเดียวนะครับเจ้าของห่วงนะครับ นะเขาบอกว่าไม้โทนนี้ประเทศจีนชอบนะครับผมก็ว่าเดี๋ยวจะเอามาแบบโพสต์ขายดูนะครับแต่เราก็อดที่จะขายให้กับทางช่อง YouTube ไม่ได้นะครับ เหนือดวงแผงนะครับผมนะครับ150 บาท นะ150 บาท ก็ เป็นอะไรที่แปลกแหวกแนวนะครับเหนือดวงแผงนะฮะ150 บาท ต่อมาก็เป็นศิลาหน้าแดงๆนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าใหม่ๆนะ เฉพาะศิลานะครับจริงๆแล้วผ่าจากออปติมัส นะแล้วมันแผงแล้วก็ผ่าซ้ำอีกนะฮะกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ นะทองออกแดงๆนะครับแต่ใครไม่มีใครกล้าตั้งชื่อทองแดงแล้วครับนะ นะครับ กระถางนี้นะครับผมนะฮะ ศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่ 1,000 ไม่ขายนะครับผมขาย90 บาทนะครับ นะขาย90 บาทวันนี้จะเทไม้ในราคาแบบ เอาราคาแบบ ให้ไปต่อนะไปต่อได้จริงๆนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงหน้าแดงนะครับผมนะฮะแดงไม่พอทองด่างเท่านั้นครับผมนะครับ90 บาทนะครับเอาไปขึ้นกระถาง10ได้เลยนะครับผมนะครับ นะ นี่นะครับผม ศิลาหุ้มทองหน้าแดง90 บาทนะครับผมนะครับ90 บาท หมดแล้วหมดเลยนะครับผมนะครับเลือกแคปนะครับผม90 บาทคุณลุงคุณป้าคุณพี่คุณน้องนะครับ ไม้ไซส์ขึ้นกระถาง6ได้ทุกต้นนะครับผมนะฮะขึ้นกระถาง6ได้ทุกต้นนะครับศิลาหุ้มทองแผงนะครับป๋าแอมนะครับผมนะฮะ เอาตัวนี้ไปไม่ผิดหวังนะครับผมเพราะมันเป็นศิลาแผงหน้าใหม่ๆนะครับผมนะฮะ หน้าแดงนะครับแล้วสารพัดป้ายเลยดูดิ นะฮะ90 บาทนะครับผมนะ นี่นะครับอีตัวนี้ทีเด็ดเลยป้ายแดงนะครับผม90 บาทไม้ขึ้นกระถาง6ได้แล้วเนาะไซส์ใหญ่ไซส์โตนะครับผมไม่ได้เทไม้นะครับสวนอื่นยังขายอยู่200นะครับหรือว่าตัวนี้ก็เจ็บปวดเหลือเกินนะครับเหลืองทองนะครับผมนะฮะ กระถางนี้ขึ้นกระถาง6กระถาง7ได้เลยนะครับ90 บาทนะครับผม90 บาทนะครับตัวเนี้ยชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ แล้วที่สำคัญนะที่อัษฎาวุฒิขายเพราะว่าใบเดียวก็ขายได้สบายนะครับผมนะครับตายหรือเสียหายก้านคดก้านงอก้านอะไรก็ว่ากันไปนะครับนะฮะก็คืนตังค์เนาะเพราะไม้บางทีมันมีต้นเดียวนะครับผมหน้าเดียวแล้วเราไม่สามารถเคลมให้ได้นะครับ นะฮะ90 บาทศิลาหุ้มทองแผงนะครับผม90 บาทไอ้ตัวนี้หน้าหวานเหลือเกินนะครับหน้าหวานหวานนะครับอย่างก็ทองดีนะครับ กระถางนี้ก็90 บาทนะครับผม90 บาทโอ้หน้าตาเหมือนกับสุวรรณพรรณราย นะ ศิลาหุ้มทองแผง90 บาทโอ้โหตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้เก่งเหลือเกิน90 บาทไม้ขึ้นกระถาง6ได้หมดแล้วนะครับพอขึ้นกระถาง6ปุ๊บก็ไปขึ้นกระถาง7ต่อนะครับ ศิลาหุ้มทองแผงโอ้โหตัวนี้นะเหมือนศิลาป้ายม่วงเลย เนาะดูดิ อุ้ยใบล่างเก่งจังเลยนะ90 บาทนะครับผม90 บาทอันนี้ขึ้นกระถาง10ได้เลยนะครับผมนะครับ แต่ก็ใส่8ก่อนก็ได้ครับผม90 บาทศิลาหุ้มทองแผงเอานี้ตัวนี้เป็นตัวป้ายม่วงเลย โอ้โหไม้สวยจริงๆนะครับศิลาหุ้มทองแผงผมยังหลงไหลอยู่นะ โอ้โหตัวนี้แบบมันแผลบเลยนะครับผม ศิลาหุ้มทองแผง90 บาทอันนี้เป็นราคาที่แบบเอาไปขึ้นกระถาง6ปุ๊บ ลูกค้าก็ถ้าเป็นแบบเชิงพาณิชย์ก็ เนาะอัพราคาขายได้เลย90 บาทตัวนี้เก่งจังเลยนะฮะ90 บาทศิลาหุ้มทองแผงนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวมาถังนี้บ้างนะครับผมนะ ทองดีนะครับผมทองดีนะครับผมมีต้นเดียวนะทองดี ทั้งสวนเลยนะครับผมนะอันนี้ไม้ F มาเนาะเห็นแล้วราคาทองดีก็ยังอยู่ไซส์นี้ก็500 กว่าบาทนะครับผมนะฮะทองดี เป็นแบบเป็นตัวใบป้อมเนาะทองดีหรือว่าจะเป็น แจ็คแดเนียลแต่เนี้ยทองดีนะจ๊ะทองดีนะจ๊ะ พี่ป้านาอาทองดีนะครับใครยังไม่มีนะครับแบ่งอยู่ที่350 บาท350 บาทเคาะ1เคาะ2อยู่ก็ตั้งแม่นะครับทองดีนะจ๊ะ อุ้ยตายแล้ว แม่บ้านก็ไม่รู้ไปไหนนะครับผม ต่อมาก็เป็นซันชายเดย์ซันชายเดย์นะครับผมใบหนาก้านแข็งซันชายเดย์ตัวนี้ขึ้นกระถาง8ได้เลยนะครับผมนะครับแต่อย่าเพิ่งขึ้นเลยนะครับ เอาขึ้นกระถาง5ครึ่งเนี่ยโอ้ยสวยจังเลย ใบหนาก้านแข็งไอซันชายเดย์เนี่ยจะมีความเหมือน พื้นใบ เวลาด่างนะครับผมด่างก็ด่างคล้ายๆกับ คือจริงๆมันฝักเดียวกับอะไรนะทองหลังพระแต่เผอิญว่าซันชายเดย์จะเป็น ลักษณะคือ เป็นใบแบบใบไทยเนาะ อันนั้นทองหลังพระจะเป็นใบแบบ ใบกลมนะครับ อันนี้ ซันชายเดย์นะครับผมแบ่งอยู่ที่110 บาทนะครับผม110 บาทนะครับ ซันชายเดย์110 บาทนะครับขอค่าน้ำมัน10 บาทเท่านั้นนะครับผมคุณลุงคุณป้านะครับผมซันชายเดย์นะครับวันนี้เราเทแบบหน้าสวนให้นะ ซันชายเดย์110 บาทนะครับผม110 บาทนะครับผมนะ ซันชายเดย์นะครับผม100โอ้โหตัวนี้เก่งจังเนี่ย เดี๋ยวคุณลุงคุณป้าเนี่ย เอากรรไกรเล็มนะ กลายเป็นทองหลังพระเลย ขายได้เกือบต้นละ 6-7 พันนะครับผมทองหลังพระ ซันชายเดย์110 บาทซันชายเดย์110 บาทนะครับผมนะ ต่อมาก็เป็นแสงไอ้เจ้าจันเพน เจ้าจันเพนหน้าเทพๆนะครับผมนะครับ110 บาทนะครับผม110 บาทผมเอาไม่มากแล้วครับผมนะครับ เอา10 บาทนะครับผมเอาเป็นแบบเห็นว่าเงียบๆนะครับผมนะครับ เห็นว่าเงียบๆนะฮะก็เลยว่ากระตุกนิดๆนะครับว่าโอ้โหหลอดใหม่มาแล้ว เจ้าจันเพนเจน2นะครับผมนะครับ110 บาทนะครับผม110 บาทคัดหน้าเลยเจ้าจันเพนนะครับ110 บาทดูดิ110 บาทนะฮะ ต่อมาก็เป็นแม่ขนุนหนังนะครับเป็น แสงจันแผงนะครับผมแสงจันแผงนะครับเขาขายกันอยู่600-700ไซส์กระถาง4นะฮะเพราะว่าอะไร แสงจันแผงจะมีเขียวคุณลูกค้านึกออกไหมไม่ใช่ว่าน้ำตาลเหลืองนะอันนั้นแสงจันทร์แบบ แสงจันทร์แบบ จดทะเบียน และจะมีตัวใหม่คือเขียวปนมานะแต่ก็แล้วแต่ใครเห็นด้วยนะผมก็เพิ่งเอาเข้ามาขายนะครับ แสงจันทร์นะครับแผงนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่290 บาท290 บาทมันมา250แล้วเนาะเอาค่าน้ำมันจักหน่อยนะครับ ต่อมานะครับผมอันนี้มีเนียนนะมีเนียน ใบนี้ก็ด่างนะครับและด่างในด้วยนะครับ นะด่างใน ตัวนี้นะครับมีเนียนตีเป็นราคาลุ้นนะครับผมแบ่งอยู่ที่ มีเนียนนะครับแบ่งอยู่ที่160 บาทนะครับ นะ มีเนียนจะเป็น คือมันเป็นพันธุ์ใบกลมนะครับผมนะพันธุ์ใบกลมมีเนียนตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่ารุ่นพี่ที่ผมเอา เข้ามาตั้งแม่นะครับผมนะครับ เนี่ย มันจะเป็นมีดเดียวกับตัวนี้แต่ตัวนี้มันจะเป็นใหญ่กว่านะครับนะ เดี๋ยวเอาไป ลุ้นดูนะครับผมนะครับ แต่หลอดใหม่ผมว่ามาถ้าหลอดใหม่เปิดเท่ากับตัวนี้ก็ได้อยู่400-500อยู่นะครับ160 บาทมิเนียนหรือว่าจะเอาทวายไลท์ตัวนี้นะใบกลมสวยๆนะครับผม850 บาททวายไลท์นะครับ ทองคำขาวนะครับผมเหลืออยู่ต้นเดียวในสวนนะครับผมนะฮะแบ่งอยู่ที่350 บาทนะครับผมเนี่ย350 บาท โอ้ต้นนี้มันสะดุดตาจริงๆเนาะแต่มันเป็นไม้เก่า เขาเรียกว่าไอ้อะไรนะ คุณลุงคุณป้าไอ้ เหมันตระดูนะครับผมนะ กระดูกสวยจริงๆนะเหมัน ขาย100 เดียวเนาะ100 เดียวแล้วกัน ครับ กระเถิบมานิดนึง อ๋อ เหลือเดย์อีกต้นหนึ่งนะ110 บาทซันชายเดย์นะครับผม110 บาทตัวนี้เหมือนทองหลังพระเจ๊ อึ่งใบกลมๆนะครับผมนะฮะต้นแม่เขาผมเห็นแล้วมันด่าง โคตรสวยเดี๋ยวตัวนี้มันใบเดียวอย่าเพิ่งเอาเลยอึ่งนะเดี๋ยวเรามาโฆษณาอึ่ง <coughs> อึ่งใบกลมนะครับผมนะครับอึ่งใบกลม นะ อึ่งใบกลม เริ่มเปิดด่างแล้วนะครับ กระถางละ150 บาทอึ่งใบกลมนะครับ อึ่งใบกลมนะครับ150 บาทนะครับ150 บาท นะ ก็ วันนี้ก็12 นาทีนะครับ อ่ะ วันนี้ไลฟ์ไปแล้วเมื่อวานเนาะเราก็เขินถ้าไปไลฟ์ซ้ำนะครับ ครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับอัษฎาวุฒิเป็นสวนเล็กๆนะครับผมนะฮะก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดตะไคร้นะครับผมนะฮะให้กับช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ แทนใจ แทนใจ แทนใจก็เป็นไม้แลตัวหนึ่งนะครับที่ว่าสมัยก่อนก็ ราคาสูงสูงนะครับ เอาไป50 บาทแทนใจกระถางนี้นะจ๊ะนะจ๊ะ เนตรนารีจ้ะ40 บาทอู้เดี๋ยวเวลาเหลือเนาะ เอา เพชรบูรณ์ใครจะเอานะครับผมเพชรบูรณ์นะครับ เพชรบูรณ์แผงนะครับผมนะครับเอาเล่นกันอยู่แพงนะครับต่างชาติตามหาอยู่ ผมให้550 บาทนะครับผมเพชรบูรณ์โอ้ยราคาสูงจังเลยคุณลุงคุณป้าบอกฉันไม่เคยซื้อไม้ราคาขนาดนี้หรอกอัษฎาวุฒิมันเป็นเทรนอะราคานะครับตอนนี้เขากำลังนิยมอยู่นะครับผมนะ เทพจริงจังนะครับผมเทพจริงจัง นะครับเอาไปลุ้นนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่80 บาทเทพจริงจังนะครับ มันก็สะกิดนะลูกค้าดูดิฮะมันก็สะกิดนะเป็นตัวหน้าตัวแผงหน้าม่วงนะครับผมเทพจริงจัง เดี๋ยวเอาไปอีกจริงจังนึงนี่ตัวนี้นะครับ นะครับ80 บาทกระถางละ80 บาทเทพจังมี2กระถาง นะฮะ ต่อมาก็เป็น ลูกไม้นะครับแบ่งอยู่ที่180 บาทโหสั้นใบดีจังเลย เนาะเขาป้ายสวยจริงๆนะ เดี๋ยวไปลองโพสต์ขาย ชายชนจ้า100 บาทนะครับตัวเตี้ยนะ เป็นตัวเขาเรียกอะไรสะพานแดงนะครับผมนะฮะ ชายชน100 บาทนะครับผม ไอ้บุญมีอันนี้อะไรวะ เนี่ย ฮะ ทรัพย์เจริญนะจ๊ะ100 บาทคุณป้าคุณลุง ทรัพย์เจริญ100 บาทนะจ๊ะ ครับ ชายชนก็100 บาทจ้ะ ครับ เห็นเขาตามหากันในควักนะครับผมอยู่นี่เนาะ <coughs> โอ้นี่ อันนี้เป็น สยามนฤมิตสยามนฤมิต200 บาทสยามนฤมิตทำยากนะ ไอตัวนี้ใบกลมด้วยแล้วเตี้ยโอ้โหเตี้ย <coughs> ไม่รู้จะเตี้ยไปไหนเลย สยามนฤมิต200 บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูอุทยานหลวงเวลาเหลือเนาะผมจะให้ถึง15 นาที16 นาที นะ อุทยานหลวง40 บาทนะครับผมอุทยานหลวง40 บาทนะครับ อุทยานหลวง40 บาทเจ้านะครับผมเนี่ย เจ้าสาว เอาเจ้าสาวไปนะครับ เจ้าสาวแบ่ง30 บาทนะฮะคุณลุงป้าเจ้าสาวมีอยู่ 2-3 ต้นนะครับ ลูกไม้เมล็ดนะครับผมลูกไม้เมล็ดนะครับ ลูกไม้เมล็ดผ่าแผงนะครับผมออกใบป้อมๆนะครับผมแบ่งอยู่ที่60 บาทจ้า60 บาทลูกไม้เมล็ดนะครับผม เทพศิรินนะครับผมเทพศิรินนะครับผมนะครับแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผมเทพศิรินนะครับ80 บาท ลูกไม้ดำแดงนะครับผมลูกไม้ดำแดงนะครับนะฮะแบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับผม100 บาทนะครับ ไม้ด่างอาจารย์ปอนะครับ100 บาทนะครับผมนะฮะ100 บาทไม้ด่าง ไม้เมล็ดนะครับหวานๆนะครับลายแบบนี้นะครับผมนะครับ แบ่งอยู่ที่100 บาทนะครับ นี่ก็ลูกไม้เมล็ดนะครับฮาฟเครื่องเลยนะครับ แบ่งอยู่ที่อันนี้ไม้เมล็ดนะครับผมยังไม่มีการผ่าหรือไม่ทำจำนวนนะครับนะฮะแบ่งอยู่ที่150 บาทนะครับ เวทมรกตนะครับผมเวทมรกต เวทมรกต60 บาทนะครับผม เป็นหน่อครับ ดาราแผงนะครับผมแบ่ง40 บาทโอ้โหด่างกระดูกขาวเลย40 บาทจ้ะ วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสไม้ใบกลมนะครับ90 บาทนะครับ ครับก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาทางนี้บ้างครับ อันนี้ไม้เมล็ดนะครับไม้เมล็ดใครต้องการเอาไปก็แบ่ง350 บาทนะครับไม้เมล็ดผมโพสต์ไปแล้วเมื่อกี้นะครับ นี่ก็เป็นไม้เมล็ดเลยนะครับผมไม้เมล็ดอันนี้หัวใหญ่จะผ่าได้เลยนะ สองตัวนี้ผมเป็นคนแยกหน่อมาเพราะว่า เขาปีกว่าแล้วนะครับผมและเขาเตี้ยนะครับ อาจจะชื่นชอบเอาไปผ่านะครับเม็ดแบบนี้นะครับผมไม่ใช่พัทยานะเขาเป็นไม้เมล็ดนะครับผมนะครับกระถางละ150 บาทนะมันเป็นงานหัวนะครับคุณลุงป้าอันนี้ก็ เป็นบอลที่มีหน้าแข้งนะครับใบกลมๆป้อมๆนะครับแบ่งอยู่ที่80 บาทนะครับผมนะครับอาจจะมีใบเดียวนะดูเด๋อๆนะครับผมนะครับ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับคุณลุงป้าครับสวัสดีครับ